มึงฟังไว้นะเว้ยเพื่อน ผู้ใหญ่ที่ดีอ่ะ จะไม่ไปนินทาเด็กลับหลัง ผู้ใหญ่ที่ดีอ่ะจะไม่รังแกเด็กในทางอ้อม สามผู้ใหญ่ที่ดีอ่ะจะไม่ใส่ร้ายป้ายสี สี่ในสัตว์ผู้ใหญ่ที่ดีอ่ะจะต้องมองดูตัวเองก่อนที่จะว่าเด็กเว้ย ต่อให้มึงทำดีกับผู้ใหญ่คนหนึ่งให้ตายอ่ะ แต่เขาเหี้ย วันหนึ่งมึงก็ต้องได้รับผลกรรมเว้ย อย่างที่กูเจอมาเนี่ย ทำดีกับเขาเป็นร้อยหน เขามึงไปพูดในทางเสียหายมึงทำยังไงอ่ะสุดท้ายมึงทำได้เลย ด่ามันกลับไปไอ้เหี้ยบอกให้มันรู้ไอ้สัตว์ว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเว้ยเพื่อน ถ้ามึงยอมมันอย่างนี้ตลอดมึงก็ต้องยอมมันต่อไป อย่าไปยอมไอ้เหี้ยสิ่งไหนผิดกูขอโทษแต่สิ่งไหนกูไม่ผิดอ่ะกูกล้ายอมรับ กูกล้าเผชิญเว้ย ถ้ากูไม่ผิดอ่ะมึงไม่มีทางชนะกูได้หรอก